กำ
หอมไหมคะ
หอมจริงๆดูข้างใน
มันหอมส้มใช่ไหม
เหนียวเหนียวเลย
มันเหนียวเหนียวใช่ไหม พ่อคะ พ่อเดินมาหยิบโทรศัพท์ให้แม่แป๊บเดียวได้ไหม ลูกสองคน
เก่งจังเลยอะ
พี่ๆฟังนะ
จริงๆ นี่ค่ะลิจะเป็นดึงดึงดึงเลยค่ะ
เอาฟังฟัง ไปหยิบโทรศัพท์อย่าเพิ่งรบกวน
มันจะมีดึงดึงเลย
มันจะมีดึงดึงเนื้อเนื้อเจลเป็นยังไงคะอ่ะพี่ๆดู
ดึงดึง นี่ค่ะ
อื
เนื้อเจลเหมือนอะไรคะ
ม
ไอเจ
อ่ะดู
ลองทาเลยค่ะลูกทาที่แขนได้เลยค่ะ
ถือถือถือ
อันนี้ค่ะ
อ๋อถือถือขอโทษค่ะ
นี่นะคะ
อ่าพี่ๆดู
อยากจะทาแบบนี้ให้ดู
อาจารย์ให้ดูค่ะ
อืมดมกลิ่นดูค่ะ
ห้าสิบกรัมบำรุงหน้าแล้วของมีน้อยมากกำลังแก้ปัญหากันอยู่ว่าตัวเองต้องแก้ปัญหาให้
อืม
นี่ค่ะ
เขาได้ขายนะ
สบายมาก
กระปุกไทยได้ไหมลด limited
ผิวนุ่มๆเล ย
มันเป็นยังไงคะ
ผิวนุ่ม
กลิ่นเป็นยังไง
ผิวมันนุ่มๆๆเลย
เออลูกดูคนเล็กด้วยตอนนั้น
ผิวนุ่มๆ
ผิวนุ่มๆแล้วราคามันเป็นยังไงคะ
คำจะ
ราคาแพงหรือไม่แพง
ไม่แพงจริงๆนี่มันนุ่มๆ
นุ่มๆๆใช้แล้วหน้าจะเป็นยังไงคะ
ๆน่าจะใสเลย
โอ
น่าจะใส
้เก่ง
ไอ้เนี่ย
เลย
ใช่เนี่ย
มาก
ใครที่มีสิวใช้ได้ไหม
เนี่ย
บอกเลย
ไอ้อะตอนนั้นอยู่เป็นแบบมีสิวนี่
ยูมีสิวใช่ไหม อ่าได้ โอเค ปกติ สี่ร้อยเก้าสิบ เราจัดโปรสักนิดนึงดีไหม
นี่ค่ะนี่จะเป็นอันนี
ขายให้หมดไปเลย
้
ฟังนะคะทุกคนตอนนี้
นี่ จะเป็นไส้แบบนี้เลย
อ๋อ เป็นแบบนี้เลย
แต่ว่าตอนทามาตอนเป็นเด็กก็ทาก็มันจะนุ่มๆแบบนี้เลยนุ่มๆๆเลย
อืม
ลองทามา
อ่ะลองทา
นี่
ปล่อยโปรให้ห้าร้อยกระปุกโปรยูจินค่ะ วันนี้ยูจินขายเก่ง ทุกคนฟังนะของอ่ะ มีไม่ถึงหมื่นแล้ว
นี่ค่ะทุกคนดูผิวนุ่มนะ
แล้วตอนนี้คือ แล้วตอนนี้คือกำลังแก้ปัญหาว่าทำยังไงให้ของไม่ขาดตลาด เดี๋ยวแก้ปัญหายังไงเดี๋ยวมาบอก
อันนี้
อุ้ยสวย สวยจึ้ง ตอนนี้เป็นวิตามินซีจากส้มนะคะ แล้วก็มีน้ำแร่ธรรมชาติ แล้วก็มีว่านหางจระเข้ เพราะฉะนั้นใครมีรอยสิวก็คือช่วยได้
จะอะไรแค่ทาที่จะเอาลักเคได้
ใช่ ทาที่จระเข้ได้เพราะมันมีว่านหางอะไรคะ ว่านหางอะไร ว่านหางจระเข้
ต้องหาจะอะไรแค่เรา
ใช่ ก็เลยทาที่จระเข้ได้ค่ะพี่ๆ นี่คือสิ่งที่มหัศจรรย์ของครีมเจลส้มของพวกเรา
เราทาแล้วมันจะนุ่มๆผิวๆ
ใช่ อืมเอาน้องไปเลย ลงเลยเอาได้ กันพื้นมา เอามาให้น้องกินนมแล้วไหม
อ่าสวยนะ
ไอ้เอาตีหน่วยบีบไว้บนโต๊ะอันใช่ดิ จากสี่ร้อยเก้าสิบ
นี่ค่ะ
ขอห้าร้อยกระปุกเท่านั้น
แต่เราจะเราจะจะถูถูกับมือนะ
สี่ร้อยเก้าสิบ วันนี้ให้สามร้อยถ้วนค่ะ อุ้ย สามร้อยถ้วนห้าร้อยกระปุกเท่านั้น นี่กระเถิบมา โอ้โห โอ้โห ยูมีสิวเหรอ
ถ้าตอนเด็กๆ
หรอ ตอนเด็กๆมีสิวตอนนี้มีไหม
นี่ไม่มีแล้ว
ตอนนี้ไม่มีสิวแล้ว
ได้กินเพิ่มปะ
อืมหวาจะให้กิน
ป้าจะมี ผิวนุ่มๆ ใสๆเลย
ใช่ มันดีมากไหมคะ
ตอนนั้นน่ะยังตัวดำอยู
ไหนยิ่งเอาใจย่าไปอายุติ
่ แม่ตอนนั้นตัวดำอยู่เลยแม่แม่
แล้วตอนนี้ตอนนี้เป็นยังไง โอ้ทำไมขาวแล้วอ่ะ ใช้อะไรอ่ะ
อันนั้นอันนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ที่บ้านอยู่นะ
มือไหนยิ่งยิน
อืมทาโซดา
ตอนนี้ใช้อะไรทำไมตอนนี้หน้าขาวแล้วอ่ะ
ไม่อะมามีอันนี้อยู่ที่สวนนะ
อยู่ที่สวนคืออะไร
อยู่ที่สวนแม่ไง
อยู่ที่สวนแม่คืออะไร อยู่แต่สวนน่ะเหรอ อยู่แต่สวนเนาะ ให้พี่ๆดูเนื้อเจลหน่อย
ไม่ได้อยู่อยู่ที่บ้าน
นู้พี่ๆกดไปเยอะแล้วจะนี่ให้แค่ห้าร้อยกระปุกนะคะ ตอนนี้ยืนยันไปแล้วเกือบสามร้อยกระปุกนะจ๊ะ กี่กระปุกเห็นผลกระปุกเดียวพอค่ะ พี่ห้าสิบกรัมค่ะ ให้เยอะมากใช้ได้เป็นเดือนเลยห้าสิบกรัมคือเยอะมากพี่ๆ ตอนนี้นะคะ ราคาที่ขึ้นอยู่นะจัดโปร
ไม่ไม่อะทำไมเธอเธอสวยแบบนี้อ่ะ
ทำไมเธอสวยแบบนี้อ่ะ
ก็ฉัน เจอส้มมา
โอ้ เอาใหม่นะ อ่ะ แสดงละครกันเธอนั่ง ฉันมาเธอกับฉันก็นัดเจอกันนะ อ้าวยูจิน ไม่เจอกันนานเลยนะ ทำไมเธอสวยแบบนี้ล่ะ
ก็ฉันใช้เจโซ่
โอ้โห ฉันอยากใช้บ้าง
เธอเอาไปเลย
ฉันใช้ตอนไหนล่ะ
เธอก็ใช้ตอนนี้เล
ตอนนี้เหรอ
ย
แล้วฉันต้องทาตอนไหนล่ะ
ตอนนี้แบบนี้เลย
หลังอาบน้ำหรือก่อนอาบน้ำ
เออ ฮะ หลังอาบน้ำ
จริงเหรอ อ่ะ ถ้าฉันทาแล้วเดี๋ยวเธอชมฉันบ้างนะ แล้วพอฉันทาเธอก็บอกฉันสวย ตอนนี้หน้าฉันดำใช่ไหม เข้ามาอีก
ใช่
เข้ามาอีก
ใช่เธอแต่งหน้าที่แตะแตะอยู่เลยอ่ะ
อ่ะ ฉันลองทานะ
เธอต้องต้องแบบนี้ด้วยนะ
อ๋อ แบบนี้ด้วย โอเค
มูเธอตรงนี้ด้วยหน้าตึง เธอต้องเหมือนฉันฉันยังไม่สวยอีกเธอต้องต้องสาม
สาม
เธอต้องกำลังหน้าตามทำนะ ทำนี้ก่อน
อืม
ก็ทำแบบนี้
อืม
แล้วก็แบบนี้
อืม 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 แล้วฉันจะสวยไหม เธอเห็นหน้าฉันเธอบอกโอ้สวยมากเลยอย่างนี้นะ หน้าฉันเป็นไงบ้าง
เธอตามฉันแบบนี้
ทำไมเธอสวยอ่ะ
ตามฉันเลย
อ๋อ โอ้โห ฉันอยากสวยแบบเธอ
ก็สวยจริงๆแล้วเนี่ย
โอ้โห
โอ้ยเธอทำไมเธอสวยอ่ะ
เพราะฉันใช้เจลพูดพร้อมกัน
เธอ
เพราะฉันใช้เจลส้
เจ๊ เจ๊ส้
ม
ม เธอแต่เดี๋ยวแต่เธอใช้ที่มือให้ดูนะ
อ่า เธอแตะที่มือฉันให้
แต่แต่ฉันนะนะ
ลูกค้าขอดูเนื้อครีม เธอให้ลูกค้าดูเนื้อครีมหน่อย
นี่ค่ะจะเป็นเหนียวเหนียวหนึบหนึบเลยค่ะ
โอ้โห ราคาดีมากค่ะพี่ๆ
นี
ราคาดีม่าก
นะคะแล้วก็ตีน
ตอนนี้นะคะ ราคาโปรที่จัดนะคะ เหลือไม่ถึงร้อยกระปุกแล้วนะ เหลือไม่ถึงร้อยกระปุกแล้ว
นี่
ของขาดแน่นอนเจนนี่พูดเลย เพราะว่ากว่าของจะเข้าสารสกัดอะไรจะครบ คือเจนนี่ไม่คิดว่าล็อตหนึ่งมันจะขายดีขายเร็วขนาดนี้ ใครที่ไม่สั่งล็อตนี้ก็คือรออีกเดือนหนึ่งค่ะ อันนี้หนุ่ยแรงจริงเลยนะหนุ่ยแบบ
นี่ค่ะมันจะเป็นอย่างนี้เลยผิวนุ่มๆเจ็บๆนะคะ
มันขายดีมาก อืม บอกบอกพี่ๆว่าเหลืออีกหกสิบเจ็ดกระปุก
ทาราที่คอแล้วนะคะ
ราคาโปรเหลืออีกหกสิบเจ็ดกระปุกค่ะ
เราก็ ทาใหม่ๆ จึมจึมจึม เราต้องจึม
อ๋อ
แบบแต่งหน้าเลย
อ๋อ
เรามาแต่งหน้าด้วยกันค่ะ
อืม มันคืออะไรคะน้องยูจิน เขาถามว่ามันคืออะไรคะ
นี่ค่ะต้องถูไปด้วยค่ะ
มันคืออะไรคะ
ผิวนุ่มๆเจียวส้ม
มันคืออะไรคะ บำรุงอะไรคะ
เป็นใจแบบนี้ค่ะ
เขาถามว่ากลิ่นหอมแบบไหน
เราไปเลี้ยงน้องก่อนนะคะ
เอา
ไม่หายเดี๋ยวดูแล้วสดก่อนน้องน้องก่อน ยังยัง ยังยัง
อ่า ตอนนี้นะคะ ใครจะกดเจลส้มนะคะ
มันไม่หายกินอย่างนี้จากอันนี้ได้ไหม
ตรงนี้ได้เลย อันนี้ของน้องยังไม่ล้างเลยค่ะ
เดี๋ยวนั้นทุกคนรักกัน
งั้นเดี๋ยวให้แบบให้ยายหญิงล้างให้ก่อนนะ ใครจะกดเจลส้มนะคะ ได้อีกสิบเจ็ดกระปุก แล้วก็วันนี้นะคะ ไปคุยกับโรงงานมาแล้วนะคะ
ไม่
ข่าวดีโลชั่นน้ำหอม
ไม่
เดี๋ยวยายหญิงไปล้างให้
ไม่เอา
มันมีน้องอมไปแล้ว หนูจะกินอันเดียวกับน้องไม่ได้ แต่ล้างให้ได้เอาไหม
ได้มามีอยู่แช่ไว้สีรอที่ตรงนี้
เมื่อมันไปหยิบมาเลย
ประเทศ
โอเค อืม
มีมันไปที่กับยูเลย
รักแม่ไหม
ค่ะ
ที่สุด
ไปเยอะ นี่มาเร็ว
ไปหยิบมาเลย
จุ่ม
จุ่ม อ่ะทุกคนฟังนะ โลชั่นน้ำหอมอ่ะเมื่อวานอ่ะ เราปิดตะกร้าไปแล้ว เพราะว่ามันขายดีมากอ้าว
ไม่ค่ะ
ขาลูก
อ่ะนั่นไม่ใช่ ไม่ใช่ นั่นไม่ใช่ของแม่ไม่ใช่ของของป๊าป๊านะ
โอเคได้
ชุบ
ยูหยิบได้ไหมล่ะ
นี่
ราคาโปรนะ ตอนนี้นะคะ เจลส้มราคาโปรตะกร้าฮอตจะพันบ้านอีกแล้ว ของไม่พอของไม่พอจริงๆ
วันนี้แบบนี้
อะไร
แม่มาช่วยหน่อย
หนูก็ยกมาเลย
ใช่
โอ้
ไม่ได้อะแม่
ยกขึ้นก่อนค่ะ ใช้มือสองมือยกขึ้น
ชุบ
ยกแรงๆ ออกแรงเยอะๆ
ขอบคุณแบบนี้
งั้นเอาของแม่มา
ไม่หา
อ่ะยก iPad มาก่อน ยกมา โอเค แล้วก็ถอดค่ะ มันไม่ถอดให้ อืม แล้วก็มานั่งตรงนี้
โอเค
โลชั่นน้ำหอมหนึ่งร้อยหนึ่งร้อย
มาไหมคะ
มิลลิลิตร
ดูสิมันจะสวยแค่ไหน
ได้
ถ้ากดรูปอะ
โลชั่นน้ำหอมหนึ่งร้อยมิลลิลิตรเมื่อวานของขาดวันนี้ไปขอโรงงานมาแล้วนะคะ ได้ประมาณพันกระปุก คือตัวนี้ของขาดบ่อยมากที่เห็นเจนนี่ไม่ค่อยขายแต่จริงๆตะกร้าของเราคือแตกตลอด ตัวนี้เป็นโลชั่นน้ำหอมที่บำรุงผิวได้แล้วก็หอมมากทาแล้วคนข้างๆจะต้องแบบ โอ้โห ติดอกติดใจแบบมากๆเลย ไปขอ จากโรงงานมาเป็นที่เรียบร้อย
เป็นดอกไม้ลอยกระทงนะคะ
เออ เป็นดอกไม้ลอยกระทง
นี่ค่ะ
มีแค่พันกระปุกเท่านั้นนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวจะให้ราคาโปร เหมือนเมื่อวานเลย เพราะเมื่อวานอ่ะ คนกดไม่ทันเยอะมาก จริงๆกระปุกเนี้ยโรงงานบอกให้ขาย สี่ร้อยเก้าสิบ เพราะว่า มันดีมันหอมมันจึ้ง แต่วันนี้ค่ะ พันกระปุกที่ได้มา สต็อกน้อย พันกระปุกที่ได้มา ปล่อยสักห้าร้อยกระปุกก่อนราคาโปร จาก สี่ร้อยเก้าสิบ นะคะ ตัวนี้บำรุงผิวแล้วก็กลิ่นหอมมาก กลิ่นหอมของโลชั่นน้ำหอมเจนนี่มันจะไม่เหมือนใครเลย ถ้าทุกคนได้ไปทุกคนจะต้องชื่นชม ฉันต้องได้ต่อเดียว ถ้าเธอไม่ทันเธออย่าว่าฉันเพราะว่าราคานี้ เธอตกใจราคานี้ ปกติ สามร้อยเก้าสิบ เธอเลยราคาในตะกร้าตอนนี้ได้เลย ฉันขอปล่อยห้าร้อยปุกก่อน ปล่อยพรุ่งนี้กลางวันอีกห้าร้อยปุก อันนี้เป็นโปรกลางคืนห้าร้อยปุก ปล่อยต่อเช้าอีกห้าร้อยปุก ใครจะรับกดในตะกร้าได้เลย
อันนี้มันไม่มันแยกแบบนี้
อืม
มันไม่ได้อ่ะ
รอแป๊บนึงนะคะ ราคามาแล้วจ้ะ
อายามันมีน้อยหน่อย นี่
ชีวิตเมโลกอน ไม่ได้ค่ายดี สั่งแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอให้ราคานี้แค่ห้าร้อยกระปุกเท่านั้นนะ แต่ว่าครบแล้วเหรอ อะไรอ่ะ
ไม่หา
คนกดใส่ตะกร้าครบแล้วเหลือแค่ยืนยัน
ไม่รู้แล้ว
แม่ขอขายของแป๊บนึงได้ไหมคะ
ไหนก็ให้ดู
ถ้าอย่างนั้นหมามีก็เก็บ iPad ยุ เอายังไงดีคะ
เออให้มันก็ได้ก็ได้
หมามีขายของได้ไหมคะ
ได้
โอเคค่ะ
ไม่รู้
ให้เก็บ iPad ใช่ไหม
ไม่ใช่ให้ไม่ดูเฉยๆให้ดูค่ะ
โอเค ไหนคะ
ดูค่ะ
สวยมาก เย้ ว้าย ทุกคน ทำไมมันฮอตหนึ่งพันแล้วอะ ตัวนี้นะให้หนึ่งร้อยมลเลย แต่ก็อยากร้อยมลอะร้อยกรัมเลยนี่ฉันหมื่นเม็ดแล้วนี่ร้อยกรัมใช่ ถ้าเป็นน้ำโดยเมล เธอร้อยกรัมนะคะ ตัวนี้คนทองชายได้แล้วก็กลิ่นหอมมากเธอตอนนี้พันบ้านแล้ว เจลส้มตอนนี้ก็เก้าร้อยฮอตแล้วค่ะสองตะกร้านี้ลูกค้าจะเอาตะกร้าไหนกดได้เลยค่ะ จัดโปรให้ฉ่ำๆทั้งสองตะกร้าเลย หมดแล้วหมดเลยนะคะ ราคาโปรแล้วก็เจลส้มนะคะ ถ้าใครไม่ซื้อล็อตหนึ่งรอล็อตสองประมาณหนึ่งเดือน
มามีค่ะ
รอล็อตสองประมาณหนึ่งเดือนนะคะ
มามีค่ะอันนี้แค่เรียกเฉยๆพี่หาไม่เจอค่ะ
โอเคค่ะ ชีวิตแค่เรียกเฉยๆ
มันไม่อยู่ไหนอ่ะ
ถ้าเปลี่ยนแพ็กเกจจะปังมาก
มามีค่ะอยู่
แพ็กเกจอันไหนอ่ะ
ไหนค่ะ
แพ็กเกจส้มหรอ
ไหนค่ะอยู่ไหนอ่ะแม่
ป๊าป๊าจัดอ่าป๊าป๊าดูยูจินให้หน่อยได้ไหมคะ
มาลูกมา
หรือป๊าป๊าจะเอาจาย่า เอาใครหนึ่งคน
เอามาเลย
เอายูจินนะ
เอามาเลย
ยูจินหาป๊าป๊าไหม
ดูให้ป๊ามานี่
มาเรียกเลยค่ะ
ป๊าป๊า
ครับ
มามาหาอยู่ไหน Happy birthday to
ไหนนี่
me.
อุ้ยตะกร้าฮอตมาก
เดินมา
ขอบคุณค่ะ ตอนนี้นะคะ โลชั่นน้ำหอมนะคะ ได้อีกประมาณร้อยกระปุกก็ปิดตะกร้านะ เดี๋ยวจะไปลิ้นจี่กับส้มให้
ว้าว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 
เดี๋ยวไปนั่งตรงนู้นดีกว่า ตรงนี้โทรศัพท์หล่นมั่งอะไรมั่งไม่สะดวก
แม่ก็ใจร้ายมันยูก็ช่วยขายแล้วแม่ก็ไม่เล่นกับยู
ไม่ใจร้ายอะไรไม่ทำงาน ใช่ไหมทุกคน